พีพีปล่อยซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกเพลงห่มผ้าแทนความรู้สึกโอ้เอ๋ว ถือเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกในชีวิต ในฐานะศิลปินค่ายนาดาวมิวสิก สำหรับ PP Krit อำนวยเดชกร ที่มาโชว์พลังเสียงในเพลงห่มผ้า เพลงประกอบ ไลน์ ที วี Original Series แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part สอง I Promise You the Moon โดยเนื้อหาในเพลงห่มผ้าเป็นเพลงจากความรู้สึกโอ้เอ๋วในคืนที่ต้องอยู่กับความคิดถึงเพียงลำพัง ถึงแม้จะไม่ได้เจอกัน แต่ตอนกลางคืนที่กลับมาแค่มีคนมาห่มผ้าก็ทำให้รู้สึกดีแล้ว ซึ่งเรื่องราวในเพลงนี้เหมือนเป็นการบอกรักกันผ่านเรื่องเล็กๆ อย่างเช่นการห่มผ้าที่นอกจากจะทำให้อุ่นกายแล้วยังทำให้อบอุ่นหัวใจที่สุด พีพีกล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากครับที่ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองครั้งแรกเลย ซึ่งในเพลงห่มผ้าเป็นเพลงที่ขยายความรู้สึกของตัวละครโอ้เอ๋วที่ถ่ายทอดความเหงาความรู้สึก homesick หลังจากที่ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ ซึ่งพอเต๋ไม่ค่อยมีเวลาให้เลยเป็นความเหงาเล็กๆอยู่ข้างใน แต่เป็นความเหงาที่พร้อมจะเข้าใจเขาทุกอย่าง โดยเบื้องหลังการทำงานของเพลงนี้พีรู้สึกแฮปปี้ที่ได้ร่วมงานกับพี่โตวงเมอร์ พี่เขาเป็นทั้งคนแต่งเพลงและเป็นคนที่มาช่วยดูแลตอนเข้าห้องอัด ด้วยความที่เพลงนี้เป็นเพลงช้าที่ค่อนข้างร้องยาก ตอนแรกพีก็รู้สึกกังวล แต่พอพี่ๆทีมทำเพลงมาช่วยบิ้วมาช่วยกัน support ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับ สำหรับเพลงนี้ใช้เวลาในห้องอัดไปหลายชั่วโมง เพราะตัวเนื้อเพลงค่อนข้างร้องยาก มีช่วงที่ต้องร้องรัวๆเลยต้องแบ่งจังหวะหายใจดีๆ ซึ่งใน เอ็ม วี นี้ยังคง mood ของความเหงาออกแนวแฟนตาซีนิดนึง มีซีนที่ได้นอนอยู่บนเตียงที่มีดอกทานตะวันล้อมรอบ อยากรู้ว่า เอ็ม วี นี้ feeling จะเหงาแค่ไหน ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงห่มผ้าได้ทาง YouTube Channel นาดาวบางกอก และติดตามฟังเพลงนี้ได้ทางคลื่นวิทยุต่างๆ และสตรีมมิ่งทุกช่องทางครับ